คุณหมอธัชพลครับที่ฉีดโบท็อกซ์ไปจะเห็นผลกี่วันและก็อยู่ได้กี่เดือนครับ
โดยปกตินะจะเริ่มเห็นผลนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 7 วันนะครับแล้วก็จะเริ่มเห็นผลเต็มที่เลยนะครับ14 วันนะครับทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของแต่ละบุคคลด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อของโบท็อกซ์ของแต่ละอันด้วยเช่นกันนะครับยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ครับบางคนที่ฉีดมาโดยตลอดเลย10 ปี 15 ปี ในลักษณะแบบนี้ก็มีแนวโน้มที่อาจจะมีภาวะดื้อโบท็อกซ์ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นในเคสที่มีภาวะดื้อโบท็อกซ์ความเห็นผลก็อาจจะดีสู้กับเคสที่เพิ่งเคยฉีดครั้งแรกไม่ได้เช่นกันนะครับ
Okay.
กลับกันครับถ้าเกิดคุณลูกค้ามาฉีดครั้งแรกนะครับแล้วไม่เห็นผลเลยภายใน 7-14 วันนั่นแปลว่าโบท็อกซ์ที่คุณใช้อาจจะเจอของปลอมหรือว่าความบริสุทธิ์ไม่ดีหรือการเก็บโบท็อกซ์ไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งมันไม่ work นะครับเพราะฉะนั้น 2 สัปดาห์ผ่านไปแล้วริ้วรอยตรงไหนเนี่ยที่ยังเหลืออยู่นะครับให้กลับมาฉีดซ้ำให้กลับมาดูได้เลยเพราะว่าหลังจาก 2 สัปดาห์เนี่ยโบท็อกซ์เขาไม่ได้ออกฤทธิ์เพิ่มเติมไปมากกว่านี้แล้วนะครับแล้วโบท็อกซ์ล่ะอยู่ได้นานแค่ไหนใช่ไหมครับโดยปกติโบท็อกซ์ก็จะอยู่ได้นาน 4-6 เดือนนะครับขึ้นกับการดูแลของแต่ละบุคคลนะครับบางบุคคลเนี่ยมีกิจกรรมที่ต้องทำกลางแดดกลางแจ้งเลยต้องไปตีกอล์ฟออกกำลังกายฟิตเนสประจำในลักษณะแบบนี้ความร้อนในร่างกายความร้อนจากภายนอกอาจจะทำให้ความเสื่อมของโบท็อกซ์มาเร็วขึ้นนะครับอาจจะอยู่ได้4 เดือนแต่ในบางรายนะครับดูแลตัวเองดีมากเลยนะครับไดร์เป่าผมร้อนไม่ใช้แดดไม่ตากทุกอย่างดีหมดนะครับอาจจะอยู่ที่ 6-8 เดือนเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ผลลัพธ์ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลแล้วก็ระยะเวลาที่โบท็อกซ์เขาออกฤทธิ์ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละบุคคลเช่นกันนะครับ